ฉันน่ะ ดื่มน้ำชานมไข่มุกฟินฟิน ได้ยินเสียงทะเลได้ยินเสียงคลื่นน้ำว้าวฉันชอบมากเลยอะมุมเนี้ย เอ๊ะพี่พิชา พี่พิชากินชานมไข่มุกอยู่อะเดี๋ยวเรา วังไข่มุกติดคอนะคะเพราะพี่พิชานอนกินซะด้วยอะระวังนะคะพี่พิชาเดี๋ยวจะโดนไข่มุกติดคอเอาพี่นั่งกินเถอะไหม ก็ได้น้อง ไปนั่งกับคีก้าก็ได้นะคะ ก็ได้จ้า ว้าวฉันชอบมุมนี้มากเลยอะจะยืนร้องเพลงก็ได้มุมเนี้ยสวยสวยมีดอกไม้มีต้นไม้ ว้าว ได้เห็นทะเลฟินๆด้วยได้เล่นอะคูเลเล่หรือกีตาร์เนี่ย <laughs> เอ๊ะกำลังย่างปลาเนี่ย ปลาน่าจะสุกแล้วนะแม่ โอเค แม่ชอบริมนี้จริงๆอ่ะได้ปลาเมนูหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพ่อจะเอาน้ำหน่อยน้ำเนี้ยอร่อยอร่อย นี่ตาดูยายนะ ยายหยิบสตรอเบอรี่มาดูนะ หวานกรอบ แบบ กับผลไม้แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆด้วยนะ มันอร่อยมากเลยนะตาลองชิมแล้วยัง น้ำแตงโมอันนี้น่ะสดชื่นเฟรชมากเลยจ้าตาลองชิมสตรอเบอรี่ไหม3 ชิ้นเนี่ยกินไปทีเดียวทั้ง3 ชิ้นเนี่ยโอ้โห หวานกรอบผลไม้นะแล้วก็เปรี้ยวมากด้วย เอ๊ยยายทำไมต้องทำเสียงเหนืออย่างนั้นด้วยเหรอ เปล่านะกินเลยจ้า โอเคฮัม แล้วทำไมถึงเอาใบไม้มาเนี่ย พอดีจานน่ะมันลูกของเรากำลังล้างจานอยู่มันก็เลยไม่มีจานไหนกินได้ยายก็เลยไปเด็ดใบไม้มาหวางอะจ้า โอ้ อร่อยดีเหมือนกันนะ อุ๊ยฉันมาแล้ว อะ พี่คีตา เฮาคีตา เธอมาได้ยังไงอะที่ Resort ที่เนี่ย อ๋อ ฉันเหรอ ฉันน่ะ รู้ วิธีวาร์ปแล้วนะแล้วเธอรู้วิธีวาร์ปได้ยังไงอะ แม่ฉันซื้อเครื่องวาร์ปมาให้ฉัน แล้วมันอยู่ไหนหรอฉันไม่บอกหรอกฉันไม่ให้เธอดูหรอก <laughs> จริงเหรอ อย่างนี้เธอก็วาร์ปไปไหนก็ได้แล้วล่ะสิใช่นี่คือครั้งแรกที่ฉันกดเครื่องวาร์ปเองเลยอะ รู้สึกตื่นเต้นอะ ว้าว <laughs> เอาเธอมานั่งทำอะไรก่อนไหม เธออยากกินน้ำเอ้ยไม่ใช่สิเธออยากกินผลไม้ไหม ผลไม้เหรอผลไม้รวมเหรอใช่แล้วก็มาจิบน้ำกัน เฮ้ยนี่พวกเธอรอฉันด้วย เอาสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอาสวัสดีค่ะเอานี่นิชาคีตาเข้ามาได้ยังไงอะฮะ คีตาเขาบอกว่าแม่เขาซื้อเครื่องวาร์ปมาให้แล้วค่ะ จริงเหรอ ใช่แล้วค่ะ เธอรู้ไหม ฉันน่ะซื้อเครื่องวาร์ปสีเขียวด้วยมันสวยมากเลย ฉันรู้ว่าเธอชอบสีเขียวใช่ใช่ใช่ อ่ะเดินได้เลยจ้าจะเอาอะไรไหมจ้าเดี๋ยวแม่ทำให้กินนะ ใช่แล้วครับโอ้ย นั่งห้องครัวของ Resort ที่นี่ก่อนได้เลยนะฉันน่ะอยากมีบ้านอย่างเงี้ยแบบมีริมทะเลบ้านอยู่ตรงริมทะเล แล้วก็มีวิวสวยๆให้ดูนะ <laughs> แล้วก็มีธรรมชาติอย่างนี้ด้วยเหรอเธอชอบเหรอ ใช่มันแบบดูธรรมชาติแล้วเวลาเราเล่นเกมอะไรเยอะใช่ไหมมันก็ปวดตาแล้วก็มาดูอะไรเขียวๆพวกเนี้ยสวยดี นั้นจะเอาอะไรดีพ่อเธอไปนั่งนู้น จะเอาอะไรดีเหรอจ้าเด็กๆมีเมนูให้เลือกนะในกล่องนี้เลย นี่นิชาเธอฝากมือถือฉันก่อนได้ไหม ได้ ว้าวเมนูนี้ดีน่ากินจัง ต้องใช้แตงโมกับสตรอเบอรี่ นิชาเธอสะดวกทำเมนูนี้ไหมอ่ะมันน่ากินสุดๆเลยอ่ะฉันอยากกินน่ะ ได้ แม่คะมีอันนี้ไหมคะพอดีคีตาเขาอยากทานนะคะ หรอแม่มีหนูคีตาจะเอานี้เหรอคะ ใช่แล้วค่ะคุณแม่ มีอันนี้ด้วยก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยแต่ฉันเกรงใจนะฉันเอาแค่นี้ก็พอ นั้นหนูขอเอาอันนี้นะคะผลไม้รวมๆค่ะ ได้เลยจ้า เฮ้ย น่ากินจัง เธอแม่เธอเธอทำ ไม่ แม่เธอทำเมนูนั้นได้จริงเหรอใช่ เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ นี่พ่อปลาย่างที่พ่อจะกินเนี่ยเอาไป แม่สัตว์ย่างให้ระวังก้างเลยนะแม่ไม่ได้เอาก้างออกเอาก็ได้ <laughs> นี่เด็กๆดูสิจ๊ะ มันแค่นี้เองแม่แค่เอาสตรอเบอรี่มาผสมกับแตงโม ได้แล้วจ้ะผลไม้รวมอ่ะช้อนจ้าหนูคีตากินได้เลยนะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ว้าวว้าวว้าวทำง่ายแค่นี้เองเหรอคะเดี๋ยวหนูจะไปทำบ้างนะคะได้เลยจ้าสูตรเนี้ยเป็นสูตรของแม่เอง แล้วชามันคือชามอะไรเหรอคะแม่คือแม่เอาแตงโมมาจ้ะ แล้วก็ แตงโมก็ควักอยู่ในนี้ใส่ในนี้ไว้นะจ๊ะเป็นผลไม้จ้ะเหมือนไอติมมาจ้ะเป็นเหมือนถ้วยแตงโมจ้า ว้าว นั้นคุณแม่คะหนูขออนุญาตกินไอติมได้ไหมคะ หนูอยากกินเหรอจ้าได้จ้าอะ เอาช้อนไหมไม่ต้องหรอกค่ะหนูแค่ ดื่มเอาก็แล้วกันเพราะว่าไอติมมันก็เริ่มละลายแล้วค่ะ ได้จ้า ยำยำยำอร่อยมากเลยนี่ค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูไปล้างจานให้ไหมคะ หนูขอกินบ้างสิ เดี๋ยวหนูล้างจานช่วยกับหนูช่วยคีตาล้างจานให้ด้วยก็ได้นะคะช่วยคุณแม่ล้างจานนะคะแหมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวแม่ล้างจานเองจ้า ไปล้างที่ทะเลเลยเฮ้ไม่ใช่เดี๋ยวแม่ไปห้องน้ำล้างจานที่นี่มันมีห้องล้างจานซิงค์ล้างจานน่ะ <laughs> นี่นิชา อะไรหรอคีตาเอามือถือเธอนี่ ห้องนอนเธอนอนตรงไหนหรอ ห้องนอนฉันเหรอ กับชิก้าเนี่ยนะฉันห้องนอนฉันกับชิก้านอนตรงนี้น่ะ ส่วนฉันน่ะนอนตรงโซฟา อ้าวแล้วทำไมเธอไม่นอนตรงโซฟาแล้วให้พี่ชากับโรซ่านอนบนเตียงล่ะ ก็ฉันน่ะบอกให้เขานอนบนเตียงแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาเกรงใจเขาก็เลยนอนที่โซฟาแทนน่ะ เอาเหรอ ไม่ฉันก็เกรงใจให้เขานอนเตียงไปเถอะมันเป็นเตียงของเขานี่ <laughs> ก็จริงนี่เนาะแต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็เลยนอนบนเตียงน่ะ หูเตียงนอนเธอสวยจังเลยอ่ะฉันอยากได้เตียงอย่างนี้บ้างจังแล้วผ้าห่มแบบนี้มันมีสีเขียวหรือเปล่าอ่ะ มีสิทำไมอ่ะฉันจะได้ไปซื้อเธอซื้อที่ไหนหรอ ก็ ฉันจำไม่ได้นะมันเป็นอันเก่าน่ะ เอ้ยอันใหม่ฉันเพิ่งซื้อมาแต่ฉันจำไม่ได้มันห้างอะไร ว้าวเธอบอกฉันมาหน่อยสิ เอานึกได้แล้วห้างมอ ห้างมอเหรอห้างเดอะมอเหรอใช่ใช่ใช่ ฉันชอบจังอุ๊ยมีโต๊ะแต่งหน้าด้วยอะโต๊ะเครื่องสำอางอะอยากได้จัง เธอรู้ไหมฉันอยากได้โซฟาแบบนี้ตู้เสื้อผ้าแบบนี้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่โต๊ะเครื่องสำอางใช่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 ฉันน่ะอยากได้อะไรแบบม่วงๆแบบเนี้ยฉันชอบอะเฟอร์นิเจอร์แบบเนี้ยมันสีม่วงดี หรอ ฉันน่ะก็ชอบเหมือนกันนะสีม่วงน่ะ อ้าวแต่เธอชอบสีชมพูไม่ใช่หรอก็ชอบทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> ว้าวอุ้ยน่ารักจังห้องเธอน่ะ อุ้ยแล้วก็มีไฟแบบนี้ด้วยมี bubble เหมือนฟองออกมาด้วยฉันอยากได้ไฟแบบนี้อ่ะ หรอเธอซื้อมาจากที่ไหนอ่ะก็ซื้อร้านเดียวกับผ้าห่มอ่ะ ว้าวแล้วตู้เสื้อผ้าเธอมีอะไรบ้างเนี่ย อย่าไปเปิดดู อย่าเปิดดูนะคีตาพี่ชา อ้าวทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะก็ฉันเพิ่งมาย้ายนี่ฉันเพิ่งย้าย Resort ที่นี่อ่ะฉันยังไม่ได้วางเสื้อผ้าอะไรอ่ะเมื่อวานฉันเพิ่งย้ายมาเพิ่งจัดของเพิ่งเสร็จฉันยังไม่ได้ใส่ชุด ไว้ในตู้เสื้อผ้าอะไรอ่ะ ฉันก็ยังใส่ชุดเมื่อวานอยู่เลยอ่ะ อ้าวเธอไม่ได้อาบน้ำเหรอฉันอาบน้ำแต่ฉันใส่ชุดเดิม อ้าวตู้เสื้อผ้าเธอไม่มีอะไรเลย ฉันบอกไปแล้วว่าอย่าเปิดดูฉันอายคุณผู้ชมเขาแหมเธอนี่ เธออยากมาดูห้องนี้ไหม ได้ มีอะไรบ้างหรอ เอ๊ะแล้วห้องเธอไม่มีห้องครัวหรอก็ห้องเมื่อกี้ไงแล้วไม่มีตู้เย็นหรอ ไม่มีอ่ะ โอ้ เอานี่คุณตาเธอเหรอใช่สวัสดีค่ะคุณตา โอ้สวัสดีครับนี่เช้านี่เคย อ๋อ นี่คีตาค่ะเพื่อนหนูเองโอ้สวัสดีจ้าคีตา สวัสดีค่ะคุณตา แล้วตรงนั้นคือคุณยายของเธอเหรอใช่ไปสวัสดีเขาสิ สวัสดีค่ะคุณยายอ้าวหนูไม่ใช่คีตาใช่ไหม ใช่ค่ะอ๋อเพิ่งเห็นหน้าครั้งแรก <laughs> นี่คือ Resort ที่เธอเคยอยู่ที่นี่ใช่ไหมสวยจังเนาะใช่ ฉันชอบโซฟาตรงนี้จังดอกไม้มีสีม่วงด้วยอ่ะ หุยตรงนี้มีเทียนด้วยอ่ะเจ๋ง เอาเมื่อวานที่เธอมากับฉันนะเธอไม่ได้มาดูห้องนี้เหรอไม่ได้ดูเลยอ้าวเหรอ ฉันเพิ่งมาสังเกตเนี่ย ว้าวเธอมีเสื่อด้วยเหรอใช่เอาไว้เสื่อแบบนอนอาบแดดตรงทะเลน่ะ อุ้ยเธอฉันชอบจังเลยอ่ะ <laughs> มีกำไลด้วยเหรอฉันอยากได้อ่ะ เหรอเธอซื้อจากที่ไหนอะแพงไหมอะ ก็ประมาณไม่กี่บาทแล้วนะ หรออุ้ยน่ารักจังฉันชอบ เธอก็ชอบหมดนั่นแหละ <laughs> ใช่เธอก็น่าจะชอบหมดแหละพูดอย่างนี้อ่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่โอ้ อ๋อคีตาฉันลืมบอกอะไรฉันชอบมุมนี้มากที่สุดเลยขอโทษนะคะคุณตา มุมเนี้ยมันแบบ สุดสวยอะคือมันนั่งแบบจิบน้ำจิบอะไรแบบเนี้ยจิบกาแฟตอนเช้าก็ได้แล้วก็มานั่งชมทะเลอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีต้นไม้เขียวๆอะพักสายตาก็ได้ด้วยอะแถมเก้าอี้ก็ยังแบบโอ้โห ว้าวฉันชอบอะฉันก็อยากชอบมุมนี้เหมือนกันมิชามาลองดูสิอุ้ยฉันชอบมุมนี้ โอ้ชอบจังอะสวยอะใช่แล้วก็วางทำอะไรตรงนี้ก็ได้อะ หรือ เราอะจะเอาไม่เอาแบบโต๊ะอันนี้ออกก็ได้นะคือมันเลื่อนที่ออกได้แล้วก็ไม่เอาเก้าอี้อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นอะไรก็ได้หรือว่าเราจะเอาวางเป็นแบบห้องครัวแบบ ปิ้งย่างกินอะไรอย่างนี้อะแต่ฉันคิดว่าระเบียงตรงนี้มันแคบนะ ใช่มันเหมาะกับนั่งชมวิวอะไรอย่างงี้มากกว่านะฉันชอบ Resort นี้ที่สุดเลยอะ ว้าว นี่เธออยากมาอยู่ห้องน้ำไหมดีดีดีนี่น้ำเธอกินยังเนี่ยกินไปแล้ว อ๋อเหรอ งั้นฉันไปขอไปดูนี่ก่อนนะเราไม่ต้องปิดประตูเหรอไม่ต้องไม่ต้องห้องน้ำฉันไม่ค่อยมีอะไรหน่อยอ่ะ ก็จริงแต่มันมีสีสวยอะเนาะ ใช่มีรูปหอยด้วยมีสองสีม่วงกระถางต้นไม้เนี้ยสีม่วงอ่ะฉันอยากอยู่ Resort เนี้ยของจริง ได้ฉันก็มาอยู่ได้นะมีหลายห้องนอนนะแต่ว่าฉันไม่ได้พาเธอน่ะ พาเธอมาดู โอ้เสียดายหน่อยนะ หุยน่ารัก เธอรู้ไหมโถส้วมเนี้ยก็เป็นรูปหอยสีม่วงด้วยอ่ะ ว้าวทำไมห้องนี้มีห้องสีม่วงเยอะจุง กรอบรูปเธอดู ว้าวรูปอะไรเนี่ย หุยกรอบรูปเนี้ยที่เธอซื้อมากี่บาทหรอ ไม่เท่าไหร่นะ ฉันมีกรอบรูปอันเนี้ยที่บ้านจริงเหรอใช่ Resort ห้องที่เธออยู่เนี่ยมันใหญ่จังเลยอะแล้วมันมีห้องที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่าอะ ฉันไม่รู้สิแต่ต้องไปถามพ่อแม่ฉันน่ะ แต่ฉันรู้แค่ว่าห้องเธอสวยมากเลยห้องนอนเธออะฉันอยากมันอยู่มากเลยอะเธออยากมันอยู่ก็ได้นะ แต่ข้อเสียของฉันคือ ฉันไม่ได้พกชุดไม่ได้พกอะไรมาเลยอะกระเป๋าเดินทางฉันก็ไม่ได้เอามา แหมเธอไปกลัวอะไรเธอมีเครื่องวาร์ปแล้ววาร์ปไปไหนก็ได้อยากวาร์ปเวลาไหนก็ได้เธอรู้ไหมเครื่องวาร์ปยังย้อนเวลาได้อีกนะแต่ฉันแค่ย้อนไม่เป็นนะฉันก็เลยไม่ค่อยย้อนอ่ะ หรอแต่ฉันกลัวฉันกดปุ่มผิดแล้วมันระเบิดอ่ะ แหมเธอมันไม่ระเบิดเพราะว่ามันดีมากเลยเธอ จริงเหรอ ใช่เธอวาร์ปไปเลย แต่ฉันคิดว่าฉัน bye bye คลิปก่อนไหมอ่ะ ก็ได้ นั้นคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบบ้านนี้ก็คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ฉันทำคลิปเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาให้ด้วย คลิปนี้ทำไมทีก้าไม่ค่อยออกกล้องเลยอะ ไม่รู้ <laughs> งั้นก็บ๊ายบายกันก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้เราสองคนออกกล้องน้อยจัง เพิ่งมาได้ออกตอนเนี้ยตอนเริ่มคลิปกับตอนหลังคลิปเนี่ยได้ออกแค่นี้เองอ่ะ ใช่ใช่ใช่ฉันไม่รู้ว่าคุณผู้ชมออกจากคลิปนี้หรือยังอ่ะได้ออกกล้องก็นิดเดียวเองอ่ะ โกรธพี่นิชาโกรธพี่พิชาโกรธพี่คีตาแล้ว ใช่แย่งออกกล้องฮ่า